สวัสดีครับ ผม OhmChusin นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเรื่องการเซตเป้าหมายแบบ Personal OKR นะครับ การทำ Personal OKR เนี่ย วันนี้ครับขอ reference นิดนึงนะ ผมเอาเอ่อ การ การทำ Personal OKR ครับ มาจากหนังสือของอาจารย์นภดล ร่มโพธิ์นะครับ ชื่อว่าเอ่อ Personal OKR นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเอ่อ reference ให้ทุกคนนะครับ ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันครับว่า วิธีนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับที่ เขาอาจารย์นภดลเนี่ยสอนว่าเออวิธีการเซตนะครับ Personal OKR ทำได้อย่างไรอ่ะเรามาดูกันครับ OKR ครับย่อมาจากคำว่า ObjectiveKeyResults เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้ามากันนะว่าเออ การเซต Personal OKR ทำอย่างไรก่อนอื่นนะผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมก็เป็นเอ่อ Marketing Director นะครับให้กับบริษัท FinTech ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น OKR Champion นะครับให้กับบริษัทในหลายๆองค์กรหลายๆที่ด้วยนะครับมีเพจนะครับชื่อ OhmChusin นะครับเป็น YouTube Channel นะครับแล้วก็มีเพจ Facebook ชื่อ Pomodoro นะครับเทคนิคสำเร็จตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วย Pomodoro Technique อ่ะ ก่อนอื่นครับประโยชน์ที่เราจะได้จากคอร์สนี้นะครับก็คือ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยแน่นอนเนาะว่า เราเนี่ย เซตเป้าหมายตอนปีใหม่ใช่ไหมเออเราเซตเป้าหมายตอนปีใหม่คราวนี้ เป็นไปป่ะเป็นเป็นกันหรือเปล่านะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นก็คือ เป้าหมายที่เราเซตเนี่ย พอ เซตปีใหม่ใช่ไหมพอเดือนถัดไปอ่ะเออล้มเลิก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอ่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเนาะ มีประมาณสองสิ่งที่ผมสรุปนะครับจากหนังสือเล่มนี้คือหนึ่ง เขาบอกว่า เรา ยังไม่มี why ของเป้าหมายนั้นอ่าคำว่าไม่มี why ของเป้าหมายมันคือเราไม่มีเราไม่รู้ครับว่าเราจะทำมันไปทำไม ถ้าคุณรู้แล้วว่า เป้าหมายเนี้ยคุณจะทำมันไปทำไมอ่ะ คุณจะมีแก่นละ คุณจะมีแก่นคุณจะมีเขาเรียกว่า core ภาษาอังกฤษนะฮะคุณพอคุณมีแก่นเสร็จคุณจะรู้แล้วว่าเออเป้าหมายเนี้ยนะครับฉันอยากจะทำเพื่ออะไร แล้วคุณจะสามารถรู้จักตัวเองเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ครับ Personal OKRs นะครับคุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้นเนาะจากการทำ เวิร์กช็อปที่ผมให้ไปนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนอยากจะให้ลองเอา ปากกาหรือดินสอนะครับแล้วก็มีสมุดหรือปากกาเอ้ยสมุดหรือว่า กระดาษข้างกายไว้เลยนะครับ เตรียมเตรียมตัวไว้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะอ่ะ ประโยชน์ข้อต่อมานะครับ เราจะรู้จากเวิร์กช็อปนี้เราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยตัวเองชอบอะไร ตัวเองชอบอะไรคุณตัวเองมี passion อะไร แล้วสุดท้าย เราจะรู้จักนะครับ เอาระบบที่ชื่อว่า OKR เนี่ยมาติดตามความก้าวหน้า จริงๆมันเป็นปัญหาข้อที่สองครับว่าเออทำไมเราเซตเป้าหมายแล้วมันไปไม่ถึงสักทีนะครับ ข้อข้อนี้คือเราอ่ะไม่มีระบบ ที่จะมาติดตามผล ว่าเออความก้าวหน้าของเราของเราเป็นอย่างไรแล้วนั่นเองโอเค นะ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากวันนี้นั่นเอง agenda ในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดตั้งแต่ หา คุณค่าของตัวเอง หา value session ต่างๆ ที่ผมจะให้มันตอนนี้มันเหมือนการเหลาดินสอ เหลาไปเรื่อยๆ ให้มันคมกริบเหมือนการตั้งเป้าหมายครับ เราจะต้องฝึกมันไปเรื่อยๆ เพื่อให้มัน คมนะครับเรื่อยๆ เป้าหมายของเราจะแหลมคมมากๆนะครับ หลังจาก session นี้ไปนะครับ คุณจะได้รู้ คุณจะได้ทำเกี่ยวกับ เอ้ย คุณค่าของตัวเองคืออะไร mission อ่า mission คือพันธกิจแปลภาษาไทย vision วิสัยทัศน์ แล้วเราเอาตัวเนี่ยครับ vision เนี่ยมาทำ OKR หรือ ObjectiveKeyResults ซึ่งวันนี้ผมจะมี template ให้ทุกคนดูด้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆมา ด้วยกันเลยละกันเนาะ เริ่มตั้งแต่ agenda แรกเกี่ยวกับ value หรือคุณค่า คุณค่าคืออะไรนะฮะ value นะครับ หรือคุณค่าของตัวเอง คราวนี้ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า เฮ้ย คุณค่าของตัวเองอะนะครับ เราจะได้มาอย่างไงเนาะเขาบอกว่าเราจะได้มาจากเราให้ความสำคัญกับอะไร เราต้องถามคำถามนี้กับตัวเองเสมอครับว่าเราให้ความสำคัญกับอะไร โดยการที่เราจะรู้ว่าเราอ่ะให้ความสำคัญกับอะไร เราต้องรู้ว่า เราอ่ะชอบอะไร โอเค เราชอบอะไร คราวนี้ผมมี exercise ทุกคนทำอันนี้ example ก่อนนะ ให้ทุกคน นะครับ อันนี้เอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ example ก่อนว่า เออ นะครับ การที่เราจะรู้ว่าชอบอะไรเนี่ย เราจะต้องเขียนออกมาให้หมดเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราชอบทำแล้วกัน กิจกรรมที่เราชอบทำมีอะไรบ้าง โอเค อ่ะ ยกตัวอย่างครับ ผมชอบทำ ผมชอบอ่านหนังสือ ผมชอบเรียนคอร์สออนไลน์ เนาะ ผมชอบ ทำอะไรกัน ทำช่อง YouTube ทำคอนเทนต์ เป็นอาจารย์สอนในออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะครับ ชอบออกกำลังกายเล่นโยคะ เล่นฟิตเนส เห็นไหม list ออกมาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทำกิจกรรมนะ กิจกรรมนี้ให้ทุกคน pause นะครับ กด pause กดหยุด YouTube นี้นะครับ แล้วก็เขียนกิจกรรมทุกอย่างลงมา โอเค เขียนกิจกรรมทุกอย่างลงมาเลยนะ ให้เวลาประมาณจับเวลาประมาณสามนาทีนะ พอสามนาทีเสร็จ นะครับ ให้คุณเขียน กิจกรรมที่คุณชอบทำมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค ภายในสามนาที อ่ะ เดี๋ยวเราหยุดกันเลยนะครับสามนาที แล้ว พอหยุดเสร็จ โอเค หยุดเสร็จคุณก็เปิดเป็น session ต่อไป โอเค สมมุติทุกคนหยุดเรียบร้อยแล้วนะสามนาทีทุกคนเขียนมา ลองพิมพ์กันมาให้หน่อยครับว่า เราได้ กิจกรรมที่เราชอบได้กี่กิจกรรมอ่าได้กี่กิจกรรมบ้างนะครับพิมพ์มาให้ให้หน่อยนะฮะอ่ะคราวนี้ ต่อมากิจกรรมที่เรา list ออกมาในสามนาทีเนี่ยนะครับเราทำอะไรกับมันต่อ เราเขาเรียกว่าหาคำร่วมอ่าหาคำร่วมหรือเขาเรียกว่า grouping นะครับเรากรุ๊ปคำต่างๆนะครับในในกิจกรรมที่เราทำมาทั้งหมดเรากรุ๊ปนะให้มันเป็น เอ่อเขาเรียกถ้าผมเรียกภาษาไทยก็คือการทำแบบคำร่วมอ่ะยกตัวอย่าง คำร่วมของการชอบอ่านหนังสือกับชอบเรียนออนไลน์ของผมก็คือ เรียนรู้อ่าคำร่วมคือเรียนรู้ชอบทำคอนเทนต์ใน YouTube กับสอนออนไลน์คือแบ่งปัน โอเคแล้วสุดท้ายครับ ชอบเล่นโยคะเล่นฟิตเนส นะครับออกกำลังเอ่อออกกำลังกายนั่งสมาธินะครับคือคำคำร่วมก็คือสุขภาพกายและใจที่ดีโอเคไหมนะนั่นคือการหาคำร่วมโอเคเดี๋ยวผมจะให้เวลาทุกคนทำหาคำร่วมนิดนึงเนาะให้เวลาประมาณสามนาที นะฮะสามนาทีเดี๋ยวกด pause เลยทุกคนกด pause เสร็จ ลองมาหาคำร่วมอย่างที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับลอง grouping คำกิจกรรมต่างๆให้มันเป็นหนึ่งคำด้วยกันโอเค อ่ะพอคุณทำเสร็จแล้วนะครับคุณก็จะได้ ตัวนี้ขึ้นมานะครับคำพวกนี้ครับมันคือคุณค่าหรือ value ของคุณละอ่ะ value หรือคุณค่าคุณตอนนี้คุณทดไว้ในใจของของตัวเองทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมต่อไปกันโอเค อ่ะกิจกรรมต่อไปหลังจากเราได้คุณค่าหรือ value ของตัวเองมาแล้วนะครับเราจะเอาคุณค่าของ value มาทำอะไรต่อกันนะ มันจะเกิดคำขึ้นมานะครับเป็น session ต่อไปก็คือ mission อ่าคำนี้ครับคำว่า mission นะครับในหนังสือบอกว่า mission คือ why do we exist หมายความว่าเฮ้ยเราเกิดมาทำไมเออหรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาคนง่ายๆมากกว่านั้นก็คือเกิดมาแล้วเราอยากทำอาชีพหรืองานแบบไหนหรือว่า งานอดิเรกแบบไหนนั่นเองนะครับนั่นคือ mission หรือพันธกิจของเราโอเค นะครับพันธกิจเนี่ยหายังไงครับหาง่ายๆเลยนะครับในหนังสือเขาบอกว่า เอาตัว value หรือคุณค่านี่แหละมาเปลี่ยนเป็น อาชีพหรือว่า หรือว่า hobbies อ่า hobbies หมายความว่างานอดิเรกของเราเช่นยกตัวอย่าง เรียนรู้นะครับ value ของผมคือเรียนรู้ผมแปลงการเรียนรู้ทำอะไรหน้าที่มันเป็นอาชีพเกี่ยวกับการเรียนรู้นักอ่านไงเห็นไหมมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็น full time อาชีพที่ full time เลยก็ได้นะเป็น hobby ก็ได้เป็นนักอ่าน แบ่งปันล่ะอ๋อเป็นอาจารย์แล้วก็ยูทูบเบอร์ไงเห็นไหมสามารถแบ่งปันได้วันนี้ก็มาแบ่งแบ่งปันนะครับการทำ personal OKR สาม value ตัวที่สามสุขภาพใจและใจที่ดีนะครับก็เป็นโยคีคนที่เล่นโยคะนะครับก็คนที่เล่นโยคะก็มีทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะครับที่มันแบบ relax นะครับแล้วก็ได้ balance ไปด้วยอืมได้ความแข็งแรงด้วยแล้วก็ได้ทำสมาธิไปด้วยในตัวโอเค นะนั่นคือ นะครับกิจกรรมที่อยากให้ทุกคนทำผมให้เวลาสองนาทีนะครับทำเหมือนผมนะเขียนเอาเมื่อกี้เอาตัว value อะนะครับไม่ว่าจะเป็น grouping สามสี่ คำนะเอามาเขียนว่า คุณอยาก เป็นอะไรต่อยอดจาก คุณค่านั้นโอเค อ่ะให้เวลาสองนาทีกด pause นะครับแล้วก็ทำกันต่อเลย อ้าวเรียบร้อยนะ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้คราวนี้ไอ้ที่เราเขียนมาว่าอยากเป็นอะไร ถ้าใครอยากจะแชร์เนาะแชร์ลงมาในตัวเอ่อคอมเมนต์ใต้วิดีโอผมได้เลยโอเคอืมหลังจากนั้นผมเอาตัวคำ คำที่เป็น hobby หรือว่าอาชีพต่างๆเนี่ยพวกนี้ข้างล่างนะครับเอาลงมาเขียนเขาเรียกว่า mission statement เออ mission state mission statement คือประโยชน์ประโยคนะประโยคเกี่ยวกับพันธกิจของเรานะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างของผมเลยผมบอกว่าผมจะเอา grouping ของไอตัว คุณค่ากับ อาชีพต่างๆเอามารวมกันอยู่ใน mission statement ยกตัวอย่างเช่น เป็นผู้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพื่อนำความรู้มาแบ่งปันให้ผู้อื่น เห็นป่ะเห็นตัวแดงป่ะ value คือเรียนรู้แบ่งปันและมีสุขภาพกายและใจที่ดี value ตัวที่สามละนะครับในฐานะนักอ่านอาจารย์ยูทูบเบอร์และโยคีเห็นไหมแค่เติมในฐานะแล้วก็ตามด้วยอาชีพหรืองานอดิเรกที่เราอยากจะทำคราวนี้ mission statement คุณก็จะได้ mission statement เรียบร้อยแล้ว mission statement อันนี้หรือประโยคพันธกิจของเราคือมันเป็นตัวของตัวเรามากที่สุดในตอนนี้นะจริงๆ mission statement ในแต่ละปีสามารถไม่เหมือนกันได้ไม่เป็นไรนะครับในแต่ละปีในแต่ละไตรมาสคุณสามารถเปลี่ยน mission statement ของคุณได้โอเค นะคราวนี้ mission statement เนี่ยผมแนะนำเลยเขียนตัวใหญ่ๆนะแล้วไปติดฝาบ้านคุณก็จะเห็นนะครับ mission statement ว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นอย่างนี้แหละฉันอยากทำอะไร value ฉันคืออะไร mission ของฉันคืออะไรคือ mission statement นั่นเองโอเค อ่ะไปลองทำกันดูผมให้เวลาสามนาทีนะครับในการเขียน mission statement ของตัวเองนะครับโดยทุกคนกลับไปถ้าอยากจะย้อนกลับไปดูวิธีเขียน mission statement นะก็จะรวมทั้งคุณค่าของเรานะครับแล้วก็อาชีพหรือว่างานอดิเรกที่เราทำว่าเราอยากเป็นอะไรนะให้เวลาสามนาทีกด pause แล้วก็ เขียนกันเลยนะเขียนตัวใหญ่ๆนะแล้วอย่าลืมครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้ด้วยนะว่า mission statement ของคุณเป็นอย่างไร อ่ะต่อมานะครับ เราได้ mission statement ของเราเรียบร้อยแล้ว session ต่อไปจำได้ป่ะมันคือเกี่ยวกับ vision vision เนี่ยจริงๆแปลภาษาไทยมันคือวิสัยทัศน์อ่ามันแปลว่าวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คือถ้าผมเปรียบเป็นภาษาไทยง่ายๆ มันคือความสำเร็จที่เราจะต้องการในอาชีพของเรา หรือพูดง่ายๆ มันคือความฝัน เออ มันคือความฝันของเรานะครับ ความฝันอันนี้ผมอยากจะ remark หรือว่า remark ให้นิดนึงนะ ในในหนังสือหรือว่าในพอดแคสต์ของอาจารย์นภดลเขาบอกว่า vision หรือความฝันของเราเนี่ย มันจะต้องแบบน่าหมั่นไส้เล็กๆ เออ น่าหมั่นไส้เล็ก ๆ แล้วแบบเหมือนเราแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบเราอยากทำมันจริงๆ เออ ยกตัวอย่างนะ ผมตั้ง vision หรือความฝันของผมก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์แบบด้านการตลาดออนไลน์ ระดับ top สิบ ของประเทศไทย โอ้ ดูน่าหมั่นไส้ดีนะ แล้วมันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการดีนะครับ เป็นความฝัน vision ของผมนั่นเองนะ อ่ะ ผมให้ทุกคนเขียน vision หรือความฝันของตัวเองบ้างดีกว่านะครับ ว่าตัวเองอยากทำอะไร อยากเป็นอะไรนะครับ แล้วถ้าดีนะ เอาให้มันน่าหมั่นไส้หมั่นไส้เล็กๆครับ เพราะว่าพอพอมันน่าหมั่นไส้จริงๆแล้วนะ มันก็จะแบบมันจะดูยิ่งใหญ่นิดนึงนะครับ เราอาจจะ keep ไว้กับตัวเองก็ได้นะ ไม่ต้องไปแชร์คนอื่น เพราะเขากลัวคนอื่นหมั่นไส้ใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็ลองดูนะ ผมให้เวลาประมาณ สอง นาทีนะครับ ในการเขียน vision หรือความฝันของตัวเอง pause นะ กด pause กดหยุดนะ แล้วก็เขียนเลยครับ อ่ะ เราได้ vision เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้ขอสรุปนะ เราจะได้ value หรือคุณค่าของตัวเองนะครับ เป็นคำ grouping ของคำ ต่อมา เราเอา grouping ของคำมาทำเป็น mission นะฮะ mission คืออยากทำอะไร อยากเป็นอะไร อยากทำงาน hobby อะไร นักอ่าน นักเล่นโยคะ นักออกกำลังกาย นักวิ่ง นะครับ แล้วเอาตัว mission เนี่ยมาเขียน mission statement นะครับ อ่ะ เราก็จะรวมกันว่า เฮ้ย mission statement คืออะไร สุดท้ายเอา mission statement นะครับ เอามาทำเป็นความฝัน เออ สมมุติอยากเป็นนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วบอกว่า เฮ้ย ยูทูบเบอร์ความฝันคือยูทูบเบอร์ระดับอะไรล่ะ เออ เกี่ยวกับอะไรล่ะ เกี่ยวกับ digital marketing กับการตลาดออนไลน์เหรอ top แบบอยากจะแบบเป็นที่รู้จักระดับ สิบ นะครับ top สิบ ของประเทศไทยนะครับทำให้แบบน่าหมั่นไส้นิดนึงนะครับ แล้วเราจะเอา vision นี้มาทำอะไรต่อ อ่า เราเอามาทำ OKR นั่นเองนะครับ นั่นแหละ มันจะถึงคลาส มันจะถึงตัวเขาเรียกว่าสำคัญที่สุดของของคลาสนี้แล้ว เราจบกันไปหลายนาทีแล้วนะ จริงๆ เราเอาตัว mission นั่นแหละนะครับ หรือความฝันเนี่ย เอามาทำต่อเป็น personal OKR อ่ะ O มาจากคำว่า objective objective คือวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ เค อาร์ มาจากคำว่า key result นะครับ หรือว่าแบบระบุผลลัพธ์ การทำการวัดการออกแบบวัตถุประสงค์แบบระบุผลลัพธ์นะครับ ซึ่ง objective ตัว O นะ มันมาจากคำมันมาจาก vision เลยฮะ มันมาจากความฝันของเราเเขาบอกว่า เออ objective เนี่ย มันจะดีมากเลยถ้าเรา อยากทำมัน เราตื่นนอนขึ้นมาหรืออยากตื่นนอนขึ้นมาเราทำมันอะเออนะแล้ว objective เนี้ยนะครับมันจะต่างแตกต่างจาก objective อันอื่นก็คือเฮ้ยมันต้องไม่ง่ายเกินแล้วก็ไม่ยากเกิน ถ้าง่ายเกินมันก็ชิลเกินเนาะเราก็ relax ยังไงก็ทำได้หรือถ้ายากเกินเราก็ท้อถูกปะเพราะฉะนั้นไม่ยากเกินแล้วก็ไม่ยากเกิน ต่อมา key result ครับ key result เนี่ยมันสำคัญมากๆเลย มันคือตัววัดความสำเร็จของเรานั่นเองนะว่าจุดประสงค์ที่เราตั้งเนี่ยมันโอเคป่ะ มันตอบโจทย์เราเปล่า มัน มันวัดผลได้เปล่านั่นเองนะครับ แล้วเราจะรู้แหละว่าถ้ามันวัดผลได้นะมันก็จะตอบโจทย์เรา โอเค คราวนี้ key result เนี่ยมันมีได้หลายตัวได้นะหนึ่ง objective อาจจะมีได้แบบสาม สี่ สามถึงห้า key result ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย โอเค ผมยกตัวอย่างนะครับ การ set personal ก็ OKR ของตัวเอง อ่ะ ผมเลือกมาอย่างหนึ่งแล้วกัน objective ผมเอาความฝันของผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ ด้านการตลาดออนไลน์อันดับสิบของประเทศไทยเนาะ เพราะฉะนั้นผมการที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับ ที่แบบเอ้ยระดับ top top ของประเทศไทยอ่ะผมต้องเรียนรู้เยอะมากเลย ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะ set objective ด้านการเรียนรู้ก่อน ผมจะพยายามเรียนรู้ตัวเอง การพัฒนาพัฒนาตัวเองด้านการตลาดออนไลน์อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วผมจะเนี่ยแหละคือ objective ของผมอ่ะคำถามต่อมา เฮ้ย แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่า objective ของผมอ่ะ ได้หรือไม่ได้ นะครับ นั่นก็คือ เราจะมาทำ key result กันอืม key result หรือย่อว่า เค อาร์ นั่นเองนะครับ ผมจะวัดผลได้ด้วยแบบไหนนะครับ แบบแรกวิธีวัดผลก็คือ วัดวัดอันแรกนะ เค อาร์ แรกนะครับ key result แรก วัดผลด้วยการอ่านหนังสือ ต่อ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยผมจะวัดผลว่าผมต้องอ่านหนังสือ หนึ่ง เล่มเกี่ยวกับด้านการตลาดออนไลน์ เค อาร์ ที่สองนะครับ วิธีวัดตัวที่สองก็คือ ผมจะเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับ digital marketing อย่างน้อยนะสัปดาห์ละหนึ่งคอร์สเห็นปะทุกอย่างมันสามารถวัดผลได้นั่นเองเนาะเนี่ยเป็นวิธีตั้งเป้าหมายของตัวเองง่ายๆเลยครับนะครับ objective พอตั้งเป้าหมายเสร็จ เราจะต้องมาตั้งว่าเฮ้ย key result เราจะวัดผลมันได้อย่างไร ขีดเส้นใต้นะคำว่าอย่างไรนั่นคือ key result นะครับแล้ว objective มันคือ what สิ่งที่เราต้องการคืออะไร แล้ว key result มันคือ how เราจะทำมันได้อย่างไร โอเค อ่ะผมให้เวลา สาม นาทีในการ set personal OKR ของตัวเองนะครับอ่ะอย่างที่ผมสอนไปนะ อย่าลืมนะ O O คืออะไรที่คุณต้องการนะครับ เค อาร์ คือคุณจะวัดผลมันได้อย่างไร ให้เลือก OKR มาอย่างน้อยหนึ่งด้าน เช่นเมื่อกี้ผมบอกว่าผมเลือกนะครับ objective หรือว่าจุดประสงค์ด้านการเรียนรู้ โอเค คุณอาจจะเลือกด้านสุขภาพ ด้านการเงิน ด้านการงาน ได้หมดเลย โอเค แล้วแต่คุณ โอเคไหมครับ อืม อ่ะ pause เลยนะ สาม นาทีแล้วก็อย่าลืมนะ เขียนลงมาในคอมเมนต์ด้วยนะว่า OKR Personal OKR ของคุณคืออะไร ต่อมาครับ ผมจะมาเขียน มาโชว์ template แล้วกัน template OKRs นะครับ ที่คุณสามารถเอา template นี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะ template เนี้ยมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมี objective กับตัว key result เนาะซึ่งตอนนี้ผมเขียน key result ประมาณ สาม ตัวนะครับ แล้วผมก็จะ track หรือติดตามผลมันเป็นรายอาทิตย์นะครับ ผมก็จะรวมผลด้วยอ่ะรวมผลของ key result ต่างๆ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ให้คะแนนตัวเองด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ผมกรอกจริงๆเลยดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับอ่ะเมื่อกี้ objective คือผมอยากเรียนรู้ใช่ไหมจุดประสงค์คือผมอยากเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้านการตลาดออนไลน์อย่างต่อเนื่อง คราวนี้ผม track นะครับผมติดตามผลมาเป็น สาม อาทิตย์อืมเป็นรายอาทิตย์ อาทิตย์ที่ หนึ่ง อาทิตย์ที่ สอง อาทิตย์ที่ สาม นะครับ แล้วผมก็จะมี key result สาม อันนะ key result แรกอ่านหนังสือ หนึ่ง เล่มต่อสัปดาห์ อ่ามา track กันอาทิตย์แรกครับ สมมุติมันมี หนึ่ง เล่มเนี่ยมันมี หนึ่งร้อย หน้าใช่ป่ะ ผมอ่านไป หกสิบ หน้าก็คืออ่านไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เขียน ศูนย์จุดหก นะอาทิตย์ที่ สอง เล่มที่ สองแล้วผมอ่านไปจาก หนึ่งร้อย หน้า ผมอ่านไป เจ็ดสิบ หน้าก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับอาทิตย์ที่ สาม ก็ เจ็ดสิบ หน้าเหมือนกัน ศูนย์จุดเจ็ด คราวนี้อาทิตย์ที่ หนึ่ง อาทิตย์ที่ สอง อาทิตย์ที่ สาม ผมเอามาเฉลี่ยกันนะครับก็คือเอาเอา ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด มาบวกกันแล้วก็หารด้วย สาม คราวนี้ผมก็จะได้นะครับ ตัวค่าเฉลี่ยของ สาม อาทิตย์ แล้วแต่คุณนะว่าคุณอยากจะทำเป็นรายเดือน ราย สอง เดือน ราย สาม เดือนก็ได้ แต่ผมแบบทำเป็นราย สาม อาทิตย์นะครับแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะได้ค่าเฉลี่ยมาละนะครับคุณเอาค่าเฉลี่ยเนี่ยไปคิดเป็นคะแนนครับคิดคะแนนคิดยังไงครับก็คือคิดเอา ศูนย์จุดเจ็ด นะครับหารด้วย เป้าหมายของเราก็คือหารด้วย หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองก็คือคะแนนของเราก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เคลียร์ไหมนะครับคะแนนก็คือเป็นคะแนนที่เราเอาผลลัพธ์เฉลี่ยที่ได้หารด้วยจำนวน target หรือเป้าหมายจริงๆที่เราได้มาโอเค เค อาร์ ที่สองเรียนออนไลน์หนึ่งคอร์สต่อสัปดาห์อาทิตย์นี้เรียนได้หนึ่งคอร์สอาทิตย์ที่สองไม่ได้เลยอาทิตย์ที่สามได้เลยเอามาเฉลี่ยการนับบวกการหารสามได้ ศูนย์จุดเจ็ด คะแนนก็ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกันฟังพอดคาสต์เจ็ด episode ต่อสัปดาห์อาทิตย์นี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาบวกกันหารสามทำค่าเฉลี่ยได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามา calculate คือเอา ศูนย์จุดหก นะครับเอาค่าเฉลี่ยเอาทั้งทั้งรวมตั้งหารด้วยเจ็ด episode ก็จะประมาณ ศูนย์จุดเก้า หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาสามตัวนี้ เค อาร์ หนึ่ง เค อาร์ สอง เค อาร์ สาม ครับมาบวกกันแล้วหารด้วยสาม เนาะก็จะกลายเป็นคะแนนเฉลี่ยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง OKR score ของเรานะเนี่ยแหละเป็นวิธี คำนวณง่ายๆนะครับสำหรับการทำติดตามผลแบบ OKR บางคนบอกเฮ้ยยุ่งจังเลยอ่ะนะครับไม่อยากทำเป็นตัวเลขก็ทำเป็นติ๊กก็ได้ครับว่าโอเค เราอ่านได้หนึ่งเล่มต่อสัปดาห์อ่านได้ใช่ไหมอ่านได้ติ๊กไปติ๊กไปติ๊กไปครับก็เป็นการติดตามผลที่แบบง่ายขึ้นไม่ต้องแบบเก่งไม่ต้องตัวเลขเยอะแยะนะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะฉะนั้น OKR เป็นวิธีติดตามผลของคุณนั่นเองคุณจะทำวิธีใดก็ตามนะครับขอให้คุณสามารถติดตามผลของคุณได้นะครับแต่อย่าลืมนะจดมันลงไปนะครับไม่ว่าใน Google Sheet ใน Excel ใน Bujo หรือว่าสมุดของคุณก็ตามนะครับขอให้คุณจดลงไปจะดีที่สุดเลยโอเค อ่ะสุดท้ายผมขอสรุปนะที่เราสอนไปกันในวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ value หรือคุณค่าของตัวเองเนาะเมื่อกี้ผมให้ list สิ่งที่คุณชอบกิจกรรมที่คุณชอบแล้วก็ทำเอากิจกรรมนะมากรุ๊ปนะครับมากรุ๊ปรวมกันไปหาคำร่วมนะครับซึ่งผมได้คำร่วมมาเป็นเรียนรู้แบ่งปัน สุขภาพกายและใจที่ดีแล้วเอา value เนี้ยมาเปลี่ยนเป็นอะไรนะเป็นอาชีพหรือว่า กิจกรรม hobby หรือว่างานอดิเรกที่คุณทำแล้วก็เอาตัวพวกนี้มาเปลี่ยนมาเป็น mission statement อ่ายกตัวอย่างเป็นผู้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองนำมาแบ่งปันให้ผู้อื่นนะครับในฐานะอาจารย์ยูทูบเบอร์และโยกีสมมุตินะฮะ mission statement เราก็จะได้ mission statement ละต่อมานะครับเราเราก็จะแบบมาออกแบบความฝันหรือ vision ของเราเนาะว่าเอ้ยเราจะเลือก ด้านไหนสมมติผมเลือกตัวยูทูบเบอร์อย่างเดียวนะครับก็อ่ะเอายูทูบเบอร์ว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์แบบไหนอ่ะแบบที่เกี่ยวกับพูดเรื่องการตลาดออนไลน์ระดับ top สิบของประเทศไทยเลยให้มันดูแบบหน้าหมั่นไส้ให้มันดูสูงๆนิดนึงนะครับจะได้แบบ force ตัวเองโอเคเสร็จนะครับเออลืมบอกบาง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 คนถามว่าเฮ้ยถ้าแบบฉันไม่อยากจะเป็นแบบ top สิบฉันอยากจะเป็นฉันอยากจะเป็นคนธรรมดาไม่เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือความฝันของคุณเหมือนกันนะคือแบบไม่ได้ force ตัวเองนะการเซตเป้าหมายการ set vision ความฝันของตัวเองนะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันต้อง top สิบ top ห้า top สิบนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับถ้าคุณแบบว่าเฮ้ยอยากแค่มีความสุขอยากแค่เอ้ยสามารถมีเวลาอยู่กับครอบครัวได้นะครับคุณก็เขียน ตัว vision ของคุณเข้าไปเลยในนั้นนะครับได้เช่นเดียวกันนะไม่ถูกไม่ผิดเพราะฉะนั้น mission หรือความพูดผิด vision หรือความฝันของคุณก็เป็นของคุณนะฮะโอเคไม่เหมือนใครนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคต่อมา ผมเอาตัวนี้แหละเอาความฝันหรือ vision เนี่ยเอามาทำเป็น OKR Personal OKR นะครับก็จะแบบ เอาเอ่อ เอาวัตถุประสงค์นะจะด้านอะไรสมมุติผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ผมก็ต้องเรียนรู้เยอะๆผมก็จะเอาแบบโอเคเอา objective ด้านการเรียนรู้เข้ามาแล้วอ่าอยากเรียนรู้พัฒนา blah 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 ใช่ไหมอ่ะด้านการตลาดออนไลน์ต่างๆนะเสร็จก็ตั้งเป้าหมายว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ วัดผลลัพธ์อย่างไรนะครับก็ตั้ง เค อาร์ มาแล้วก็มี System หรือระบบในการวัดผลแบบ OKR นั่นเองนะครับก็สรุปลงนะครับเกี่ยวกับ Personal OKRs ในวันนี้เนาะถ้าผมถ้าว่าถ้าใครนะชอบคลิปนี้นะคือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe สั่นกระดิ่งนะให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องของผมนะครับ OhmChusin นะแล้วสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากจะฝาก quote นี้ฮะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าเลอบราวเขาบอกว่า shoot for the moon even you miss it you land among the stars หมายความว่าเฮ้ยให้เราตั้งเป้าหมายแบบไกลๆเลยไปถึงดวงจันทร์เลยถ้าคุณไม่ถึงอ่ะคุณไปแล้วนะคุณไม่ถึงดวงจันทร์แต่อย่างน้อยอ่ะคุณก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวก็คือเกือบถึงอ่ะก็คืออย่างน้อยก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับในการเซตเป้าหมายในปีนี้นะสองพันยี่สิบสองครับแล้วขอให้ทุกคนนะฮะรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วอย่าลืมไปเซต Personal OKRs ของตัวเองนะครับเราจะได้ เป้าหมายอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับได้ผลลัพธ์อย่างน่าอัศจรรย์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆผมไปแล้วบ๊ายบายครับ